สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทบทวนนะคะในบทที่หนึ่ง ซึ่งบทที่หนึ่งที่เรียนไปนะคะมีชื่อว่า Our favorite dishes Our favorite dishes Our ก็คือของพวกเรา favorite ก็คือสิ่งที่โปรดปรานชื่นชอบ dishes ก็คือเป็นเหมือนกับเมนูอาหารนะคะ ดังนั้น our favorite dishes ก็คืออาหารจานโปรดของพวกเรานั่นเองนะคะอามาดูนะคะ สัปดาห์นี้ครูได้ให้แบบฝึกหัดของพวกเราไปเนาะ ซึ่งให้นักเรียนเติมนะคะ ทบทวนเรื่องของไวยากรณ์เกี่ยวกับคำที่บอกปริมาณต่างๆ เรียกว่า quantifiers ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูเคยทำคลิปสอนไปแล้ว เดี๋ยวครูจะแนบคลิปนะคะ ประกอบการทำแบบฝึกหัดให้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่ง food and drink ก็คือเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็อาหารเนาะ ให้นักเรียนเติม some any นะคะ some any แล้วก็ there is กับ there are ลงไปในช่องว่างที่เขากำหนดให้ค่ะสำหรับในหน้านี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ match the names of containers containers ก็คือภาชนะนะคะ names of container ก็คือชื่อของภาชนะนะคะ ชื่อของภาชนะจะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยเห็นไหมตัวสีแดงๆนะคะ กรอบนี้นะ จับคู่ชื่อของภาชนะ with names of food and drinks กับชื่อของอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ เอามาแมทกันเนาะ อย่างเช่นนะคะ เขามีคำในข้อที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยเขาจะมีชื่อของอาหารอยู่ด้านหลังนะคะ ข้อ หนึ่งก็คือ chocolate ข้อ สอง olive oil ข้อ สาม biscuit ข้อ สี่ honey ข้อ ห้า margarine ข้อ หก water ข้อ เจ็ด coke ข้อ แปด milk ข้อ เก้า soup ข้อ สิบ cereals ซึ่งครูจะไม่แปลให้นะคะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วเนาะ อันนี้ถือเป็นการทบทวน ดังนั้นเอาชื่อภาชนะนะคะมาใส่ให้อยู่ด้านหน้าของชื่ออาหารนะคะ ให้มันสัมพันธ์กันด้วยนะคะ อย่างช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในภาชนะอะไร ก็เอามาใส่ให้ถูกนะคะ อย่างน้ำมันอ่าอย่างฮันนี่น้ำผึ้งนะคะ ต้องอยู่ในภาชนะอะไรก็เอามาใส่ให้ถูกต้องนะคะ ต่อมา part B นะคะ fill in the blanks with some and any เติมช่องเติมคำตอบลงในช่องว่าง โดยใช้ some กับ any นะคะ อันนี้เคยสอนไปแล้วนะ อันนี้ไปทบทวนเอง เอา some กับ any มาใส่ให้ถูกต้องนะคะ ข้อ C นะคะ fill in the blanks with is or are อ่ะ อันนี้ต้องเป็น there is กับ there are ใช่ไหมคะ there is นะคะ เอา is มาใส่ there are ก็เอา are มาใส่ there is ใช้กับอะไรเอ่ย There is กับ there are มีความหมายว่ามีใช่ไหมคะ Is ใช้กับประธานเออกับสิ่งนะคะที่เป็นสิ่งสิ่งเดียวเป็นเอกพจน์ หรือสิ่งที่นับไม่ได้ ส่วน there are ใช้กับสิ่งที่ทำไมคะ มีมากกว่า หนึ่ง ชิ้นนะคะ ก็คือ สอง ชิ้นขึ้นไปนะคะ แล้วก็นับได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ให้ถูกต้อง ข้อ D นะคะ match the names of food and drinks with the pictures อันนี้เขามีคำศัพท์เรื่องอาหารมาให้แล้วนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะมาดูนะ water orange milk chicken apple tomato butter tea coffee olive oil cheese cereals honey jam cookies onion banana and potatoes อันนี้คือชื่ออาหาร เอาชื่ออาหารมาใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอามาใส่ให้ตรงกับรูปภาพให้ถูกต้องเนาะ ต่อมานะคะ ใบงานนี้เรียนเปิดใบงานหน้านี้ขึ้นมานะคะ ต่อเลย ถ้าไม่ทันให้เรียน pause คลิปคุณครูไว้นะคะ หน้านี้เขาบอกว่า what have you got in the trolley นักเรียนได้อะไรบ้างในรถเข็นนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีชื่ออาหารกำกับอยู่ด้านบนแล้วนะคะ ว่าในรถเข็นมีอะไรบ้างเนาะ มี banana มีกล้วยใช่ไหมคะ มี bread มี burger carrot มี cheese มี chicken มี chips มี coke egg ice cream milk pizza salad sausage and spaghetti นะคะ มีชื่ออาหารเต็มเลย ทีนี้เอาชื่ออาหารเหล่านี้นะคะ ไปเติมในตารางให้ถูกต้อง ซึ่งตารางเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ช่อง ช่องที่ หนึ่ง คือ countable countable ก็คือคำนามนับได้ countable noun สิ่งของใดที่มันสามารถนับเป็นชิ้นเป็นอันได้ ก็เอาชื่ออาหารเหล่านั้นมาใส่ ต่อมาอันที่สอง uncountable ชื่อสิ่งของใด ชื่ออาหารชนิดใดที่ไม่สามารถนับได้ เช่น มันเป็นของเหลว หรือมันเป็นพวกน้ำตาลเกลือที่มันเป็นผงนะคะ ไม่สามารถนับได้ก็เอาชื่อของสิ่งนี้มาใส่แค่นี้นะคะสำหรับใบงานหน้านี้เนาะครูผ่านนะคะ ต่อมาหน้าสุดท้ายนะคะ อันนี้ให้เติม some any a lot of a few แล้วก็ a little อันนี้ดูหัวข้อว่าเขาให้เติมอะไรนะคะ โดยเดี๋ยวครูจะแนบคลิปวิดีโอการสอนอันเก่าที่เคยเรียนไปให้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเติม some any a lot of a few a little ก็กลับไปดูคลิปที่ครูเคยสอนมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาเติมนะคะ ในประโยคให้ถูกต้องนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีใบงานทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนไปของบทที่หนึ่งเพียงแค่นี้นะคะ และสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูก็จะมาต่อจากสัปดาห์นี้เนาะ นะคะ อาจจะเป็นบทที่สองเลยนะคะ ในสัปดาห์หน้า ดังนั้นสัปดาห์นี้ขอจบการแนะนำแบบฝึกหัดนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ